สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 17 มาแบ่งปันนะคะ ช่วงนี้ทำไมหลุดบ่อยเหลือเกินพี่น้องจ๋าลาวของเราเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ งวดล่าสุดนะคะ 856440 นะคะ 856440 เนาะ หลุดเด้อพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาแค่ตัวเด่นเนาะ เด่น 4 นะคะ ให้ 42 48 นะคะ มา 64 กับ 40 อ่ะ งวดนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะ หวยรัฐบาลไทยเมื่อวานมีใครโชคดีกันบ้างพี่น้องจ๋าของแอดเข้าตรงๆเลยนะ เข้าในชุดนี้นะ งวดของวันที่16 เนาะรัฐบาลไทยพี่น้องจ๋าเมื่อวาน ยินดีด้วยเด้อใครที่ตามแอดนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 17 นะคะ วันนี้ ชุด 4 ตัวจะมี 481 482 452 658 ตัดเล่นเด้อพี่น้องจ๋าใครที่ ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็นำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยเนาะ วันนี้ให้เด่น 482 รอง 3 นะคะ วิ่งรูดเน้นไปที่ 8 และ 2 นะคะ 4 ชุดเน้นก็จะมี 42 48 81 82 นะคะ 81 82 เนาะแอดขอติดให้ด้วย อีกคลิปอีกชุดหนึ่งได้ไหม ขอติด 92 ให้อีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องสา เลขตารางนะคะ ลองจับวินกันดูนะคะ พี่น้องจ๋า หรือใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณากันดูเด้อ วันนี้งวดนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะหยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ ลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ หรือว่าใครคิดว่าตัวเลข หลุดบ่อยก็ยังไม่ต้องตามก็ได้เนาะ ดูไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ ลองนำไปเปรียบเทียบดูนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า